ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jus Jice Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับฮีโร่ Eland'orr นะครับ โดยเล่นแผนเดิมนะครับ เป็นแผนที่ใช้ทีมี่ boost เงินนะครับ แล้วก็ให้ carry ฟาร์มป่าครับผม ครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็มาฟาร์ม buff ฟ้าก่อนนะครับ อัพ skill หนึ่ง ไว้หนึ่งก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยอัพ skill สองนำนะครับ โดยวินาทีที่ ยี่สิบแปด เนี่ยก็ให้พุ่งนะครับ กดตีหนึ่งทีแล้วกับผีเสื้อตีอีกหนึ่งทีครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ มี skill สองก็กดนะครับ warp ลงผีเสื้อนะครับ Eland'orr เนี่ยครับ เวลา warp ลงผีเสื้อหรือว่ากดใช้ skill นะครับ การโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นการโจมตีเบิ้ลสองครั้งนะครับ ครับ ฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมครับ แท็กเลนกลางก่อนนะครับ เพื่อความรวย แต่อันนี้เหมือน support ผมจะไปเปิด creep เล็ก ผมก็เลยตี creep เล็กก่อนครับ ครับ ก็แท็กเลนนะครับ โอเคครับ แท็กเลนเสร็จเนี่ยแล้วก็กลับไปฟาร์ม buff แดงต่อครับ ครับ แต่ว่าเนี่ยช็อตนี้เนี่ยเขารู้แล้วนะครับว่าเราเนี่ยมาดักอยู่นะครับ ช็อตนี้เราก็เลยจะไม่เล่นนะครับ ก็คือจะแค่เคลียร์ creep ครับ แล้วก็ให้ลิกเตอร์พาเดินนะครับ เพื่อหาจังหวะ kill เลนกลางนะครับ เพราะตัวนี้ตัวเลนกลางเขาโผล่ไปแล้ว แล้วก็รอดักครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลนกลางเขาเนี่ยควรจะเดินอ้อมนะครับ อันนี้คือเขา น่าจะไม่รู้ด้วยแหละครับว่าพวกผมมาดักอยู่ แต่จริงๆ ถ้าไม่เห็น roam กับ ป่าโผล่ map แบบนี้นะครับ จริงๆ mage เขาเนี่ยควรจะเดินอ้อมหลัง buff นะครับ เพราะว่าเสี่ยงต่อการโดนดักได้ง่ายนะครับ ครับผม หลังจากนั้นก็กลับมาฟาร์มต่อครับ แท็กเลนได้ก็แท็กนะครับ เราเล่น carry ป่า ต้องรวยให้มากที่สุดครับ ยิ่งเอามากับตีมี่ด้วย โอเคครับ อันนี้ก็จังหวะนี้ก็รอแท็กเลนเหมือนเดิมครับ นี่ก็พยายามตอดป้อมไปได้ให้นิดหน่อยนะฮะเคลียร์ได้นิดนึง อันนี้เห็นแล้วว่า mage เขามาซ้อนนะครับ แล้วก็รอผลักช่วย แต่ว่าไม่ควรเล่นนะครับ อันนี้เราอยู่ข้างบนนานไปนะครับ ช็อตนี้เป็นช็อตพลาดเลย จริงๆแล้วผมควรจะไปจากเลนนี้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่า ผมยื้ออยู่บนนานเกินไปเนี่ยทำให้ข้างล่างเนี่ยตายได้ เล่นแบบนี้ก็คือเป็นการเดินเกมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไหนๆข้างล่างก็ตายแล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเอา buff แดงแทนนะฮะ ก็ ตอนแรกเนี่ยคือผมตั้งใจจะมากดปลาไหล นะครับ เพราะว่าตัวปลาไหลเนี่ยเป็นตัว late game นะครับ จริงๆเราควรจะมากดครับ แต่ว่าถ้าเราเล่น carry ป่าเนี่ย อาจจะไม่ต้องโฟกัสในการกดปลาไหลมากก็ได้ครับ เพราะว่าตัวปลาไหลเนี่ย มันจะค่อนข้างแพ้ทางพวกตัว carry ป่าครับ เพราะว่าจะโดนไขง่าย ปลาไหลจะตีไม่ถึง นะครับ อันนี้ก็ฟาร์มต่อก่อนครับ เหมือนทีมจะไม่ค่อยพร้อม ไม่เป็นไรครับ แผนนี้เนี่ย ตอนต้นเกมเนี่ยอาจจะ เจ็บๆอยู่บ้าง แต่ว่าช่วงกลางเกม กลางเกมถึง late game เนี่ย จะเป็นแผนที่โกงมากๆเลยครับ อันนี้เราก็เหมือนเดิมครับ หาแท็กเลน หาฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ มังกรเล็ก มังกรใหญ่ creep เลนอะไรเนี่ย ตีให้หมดเลยครับ ผมคิดว่าการเล่น carry ป่าแบบนี้เนี่ย ค่อนข้างขี้โกงนะครับ คือ assassin ป่าเนี่ย ถ้าเขาไม่สามารถล้วงเราได้เนี่ย เขาจบเลยนะฮะ เขาโดน Eland'orr ยิงจนตายเลยครับ โอเคครับ อันนี้ support เปิดสวยฮะ แล้วก็ยิงต่อไป แต่ว่าอันนี้เราอย่าเข้าสุดมากนะครับ เพราะอเลเตอร์เนี่ยเขายังมีจับอยู่นะฮะ พยายามให้เพื่อนเนี่ยเข้าไปก่อนนะฮะ เวลาเล่น Eland'orr เจออเลเตอร์เนี่ย ก็ต้อง เช็คให้ดีก่อนนะครับ ว่าเขามีจับหรือเปล่า ถ้าเขามีจับเนี่ยเราอย่าห้าวนะฮะ เราให้เพื่อนเข้าไปเล่นก่อน แล้วค่อยออกไปยิงฮะ อันนี้เป็นวิธีการแก้ทางนะครับ เวลาเจอตัวที่ชนะทางเราเนี่ย เราอย่าไปเล่นกับเขาครับ พยายามเล่นอีกฝั่งหนึ่ง ให้มากที่สุดแหละครับ สมมุติว่าอย่างเงี้ยเขาเลือกอเลเตอร์มาแก้ทางเรา เราก็อย่าไปเล่นเลนอเลเตอร์เยอะครับ เราก็ไปทำเลนอื่นแทน แต่ว่าจังหวะนี้ก็ต้องไปซ้อนเพื่อนก่อนครับ โอเคครับ อันนี้เพื่อน call ว่าอเลเตอร์จับไปแล้ว skill หมดแล้วผมก็เลยเข้าสุดได้ครับ ก็มาเก็บงานไปฮะ แล้วก็การใช้ skill ultimate ของ Eland'orr นะครับ skill ultimate ของ Eland'orr เนี่ยจะเป็น skill ที่ใช้ผลักคู่ต่อสู้ออกไปนะฮะ พยายามเก็บไว้ใช้ save ตัวเอง นะครับ ใช้เป็นการเคลื่อนที่ก็ได้ในบางจังหวะนะครับ แต่ว่า ถ้าจังหวะที่จะ fight ใหญ่ๆเนี่ย ผมแนะนำให้เก็บ skill ultimate ไว้ใช้เวลา assassin เนี่ยจะเข้ามาล้วงตัวเราก่อนนะฮะ แต่บางจังหวะเนี่ยก็ใช้เป็น skill เคลื่อนที่ได้เหมือนกันครับ พุ่งเพื่อที่จะเคลื่อนที่ครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรก็เดินกลับไปฟาร์มก่อนครับ สำหรับการเล่น teamfight Eland'orr นะครับ วิธีการเล่นเนี่ยก็คือเราต้อง รู้ว่าตัวเราเนี่ยเล่นได้แค่ไหนนะครับ เพราะว่าตัว Eland'orr เนี่ยเป็นตัวที่บางครับตายง่ายฮะแต่ว่า damage เนี่ยแรงฮะ การที่เราสามารถเล่นวิบวับหลอกคู่ต่อสู้ได้เนี่ยก็จะ ทำให้ตัวเราเนี่ยเก่งมากขึ้นครับ พยายามเล่นกับเพื่อนฮะตัวเราวิบวับเก่งจริง แต่ว่าก็ควรจะ เล่นกับเพื่อนฮะ โดยตัว Eland'orr เนี่ย การจะใช้ skill ถัดๆไปเนี่ยควรจะรอให้ผีเสื้ออันเก่าเนี่ยหมดก่อนนะครับ มันจะเหมือนอย่างจังหวะเมื่อกี้เนี่ยที่ผม ยังมีผีเสื้อจาก skill สองอยู่ ผมคิดว่าเออผีเสื้อ skill สองมันหมดแล้วกะจะใช้ ulti เนี่ยเพื่อใช้ย่นระยะทางเข้าไปฆ่าคู่ต่อสู้ครับ แต่ว่า ผีเสื้อยังไม่หมดก็คือจะเป็นการปล่อยฟรีไปเลย อันนี้เพื่อน stun ได้ครับ ก็ได้ป้อมสวยครับ เห็นไหมครับ Quillen เนี่ยถ้าเขาไม่ถึงเราเลยเขาโดนเรายิงอัดยับเลยนะครับ assassin เนี่ย ไม่ใช่ตัวแก้ทาง Eland'orr นะครับ ตัวแก้ทาง Eland'orr จริงๆเนี่ยคือพวกตัวที่มี skill ล็อกหัวนะครับ เช่นพวก ถ้าเป็น meta patch นี้ก็เป็นตัวเคฟานี่ครับ จะเป็นตัวที่แก้ทาง Eland'orr ได้ดีนะครับไวโอเลตอย่างเงี้ยครับ แก้ทาง Eland'orr ได้ครับ พวกที่มี skill เล็ง ไปเลยนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับผมก็เลือกที่จะ ไม่ได้เล่นกับเขานะครับ ตอนต้นเกมเนี่ยผมพยายามไปทำเลนปลาไหลเนี่ย เพราะว่าผมเลี่ยงที่จะเจอตัวพวกนี้นะฮะ จะเห็นว่าตัวเคฟานี่เนี่ยถ้าไม่มีของก็สู้ Eland'orr ไม่ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรจะปล่อยเกมยื้อ late จนเกินไปนะฮะ โอเคครับ จังหวะนี้ก็กลับมาฟาร์มต่อครับ เพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยเกิดหมดแล้ว เรายังไม่ค่อยมีข้อมูลครับ ถ้าเรายังไม่มีข้อมูลเนี่ยเราเลือกทางที่ safe ที่สุดก็คือการฟาร์มป่าตัวเองนะฮะ แต่ถ้าเรามีข้อมูลว่าอีกฝั่ง โผล่ map ตรงไหนเยอะ เนี่ยเราถึงจะค่อยคิดว่าเราจะเล่นยังไงนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมเห็นแล้วว่า carry เขาโผล่บน แอดเขาอยู่นี่ โอเคครับ ไม่เป็นไร แสดงว่าเขาอยู่ล่างสามบนหนึ่งนะฮะ ล่างเราก็มีสาม mage เรากำลังจะมาซ้อน แสดงว่าล่างเราเนี่ยมีสี่ตัวครับ เราสามารถดันป้อมนี้ได้ครับ แล้วเหมือนเขาจะทิ้งให้เราแล้วด้วย โอเคครับเราดันต่อไปเห็นแล้วครับว่าเขาโผล่กลางสองคนแสดงว่าเนี่ยมีปลาไหลตัวเดียวแน่นอน เราก็ดันต่อได้ครับ โอเคครับเขาโผล่บนสามคนแสดงว่าป้อมนี้ก็ต้องแตกต่อไปครับ อันนี้ทำไมเขาไม่มากันอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ ถือว่าลิกเตอร์ทำ space ได้ดีครับ ก็น่าจะจบไปแล้วนะครับเกมนี้ มันเป็นจังหวะการเดินที่พลาดนะครับผมคิดว่าอีกฝั่งเนี่ยไม่ควรจะ ไปบนเยอะเกินไปแล้วก็จังหวะเมื่อกี้ผมก็พลาดเหมือนกันครับลึกไปหน่อย เป็นจังหวะแบบเกมนำและชอบโยนนะครับเป็นประจำครับเวลาเกมนำๆเนี่ยเราก็อยากได้คิวใช่ไหมฮะจริงๆก็ไม่ควรทำนะครับ ยิ่งเป็นเกมใน rank แล้วด้วยเกมนี้ก็เป็นเกมใน rank เหมือนกันครับน่าจะ rank con ประมาณห้าสิบกว่าดาวนะครับผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน นะครับจริงๆช็อตเมื่อกี้ควรจะจบได้นะครับแต่ว่า ติดเล่นไปหน่อยครับ ก็เลยไม่จบ ไม่เป็นไรครับแล้วก็เอาใหม่ครับฟาร์ม รอเหมือนเดิมครับเรายังไม่มีข้อมูลของอีกฝั่งแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรแล้วก็กลับมาฟาร์มป่าตัวเองก่อนฮะ การเล่นเกมพวก MOBA นะครับเราต้องคิดทุกครั้งนะครับว่าเราเนี่ยจะไปทำอะไรนะครับโดยเฉพาะเกมใน rank เนี่ย สำคัญครับ ถ้าเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะทำอะไรใช่ไหมครับสิ่งแรกที่เราควรจะทำเนี่ยก็คือการดู minimap ครับเพื่อ หาข้อมูลของคู่ต่อสู้ครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยคิดแผนการเล่นครับเห็น Eland'orr เนี่ยแรงอย่างนี้นะครับเป็นเพราะว่า Eland'orr รวยครับ เพราะว่าเราเล่นแผนที่มีทีมี่มา boost ตังอย่างเงี้ย Eland'orr เนี่ยปกติก็เป็นตัวที่แรงแล้วก็โกงอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่การที่มีทีมี่มา boost ตังเนี่ยยิ่งโกงเข้าไปอีกครับนี่ครับช็อตนี้ครับความโกงครับพลังตัง Eland'orr ครับ โกงไหมฮะ โดนลุมขนาดนี้ ก็ยังไม่ร่วงจริงก็ร่วงเลยครับแต่ว่าเพื่อน save ดีครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะ เอาเพครับ ถ้าจะเอาเพได้เนี่ยต้อง มีตังนะครับ การที่จะเอาเพในจังหวะที่เราเกมตามเนี่ยค่อนข้างทำยากนะครับถ้าอยากจะมีจังหวะสวยๆเนี่ย ก็ ต้องฟาร์มให้มีตังเยอะๆครับแล้วจะเล่นเอาเพได้ง่ายครับ โอเคครับอันนี้ก็จบไปนะครับเกมนี้รอบนี้น่าจะจบได้จริงๆแล้วครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Eland'orr ฟาร์มป่าสายเจ้าสัว ตีมี่นะครับ ครับมาดูกันครับว่าได้ทำ damage ไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ก็เป็นห้อง rank con ห้าสิบเจ็ดดาวนะครับได้คะแนนอันดับที่หนึ่งครับทำ damage ไป สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรับความเสียหาย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ครับก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเจ้าสัว Eland'orr นะครับฆ่าไป สิบหก ตัวฮะ ครับก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองเอาแผนนี้ไปใช้ใน rank ดูนะครับ มันเป็นแผนที่โกงมากจริงๆนะครับ ถ้าหากใครเอาไปลองแล้วเนี่ย work หรือไม่ work ยังไงเนี่ย ก็ คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Jus Jice ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ